หลายๆประเทศที่เขากำลังเขาเรียกว่าอยู่ระหว่างการที่นะคะรักษา status นะคะรักษา status ตัวเองอยู่นะคะ ค่ะเอาละ เล่าให้ฟัง เบื้องต้นซะก่อนนะคะเล่าให้ฟังเบื้องต้นซะก่อน เล่าให้ฟังเบื้องต้นซะก่อนเอ๊ะทำไม อ่ะ ทุกคน สงครามน่ากลัวอยู่แล้วค่ะ ชีวิตของพวกเราทุกๆคนในวัยนี้เนี่ยไม่มีใครทันได้ผ่าน สภาวะสงครามโลกครั้งที่สองไม่มีใครทันเพราะมันร้อยปีที่แล้วร้อยกว่าปีที่แล้ว สงครามโลกครั้งที่หนึ่งก็ไม่มีใครทันเพราะว่าคนที่ทันเนี่ยตายไปสองรุ่นแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือ ถ้า สงครามจะเกิดขึ้นแต่จะนำไปสู่สงครามโลกครั้งที่สามหรือไม่นั้นยังไม่มีใครทราบแต่ขณะเดียวกัน มันจะสงครามโลกครั้งที่สามหรือไม่นั้นเนี่ยณเวลานี้ที่กำลังไฟกันอยู่เนี่ยโลกก็แบ่งข้างเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โลกก็แบ่งข้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วบางประเทศซึ่งเป็นประเทศยักษ์ใหญ่ประกาศด้วยซ้ำไปประกาศว่าอะไรประกาศว่า สหประชาชาติรองรับอิสราเอลให้มีแผ่นดินอยู่ให้มีประเทศแต่ขณะเดียวกันทำไมปาเลสไตน์จะมีแผ่นดินอยู่ของตัวเองไม่ได้เห็นไหม บางประเทศออกมาพูดแล้วเพราะฉะนั้นณเวลานี้เนี่ยนะ โลกเนี่ยโลกของเราเนี่ยโลกก็คือประเทศต่างๆเนี่ยนะกำลังจะแบ่งข้างแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยนะ กว่าจะถึงจุดที่เราจะต้องเลือกข้างหรือแบ่งข้างก็ตามแต่แต่ประวัติศาสตร์ของเราที่รอดมาทุกครั้งเนี่ยคือเราเนี่ยไม่ค่อยเผือกเราจะต้องไม่เผือก เผือกหรือเสือกคะเสือกนั่นแหละเราจะต้องไม่เสือกคือเราจะต้องรักษาชีวิตคนไทยเสร็จแล้วเราก็จะต้องนะคะ ไม่ take side ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด นะไม่ว่าใครจะแพ้ใครจะชนะวันนี้ภาวะสงครามเกิดขึ้นที่ไหน โลกของเราเนี่ยก้าวสู่จุดที่มันศิวิไลและใหม่และใหญ่มากนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะเป็นคนที่อยู่ตรงกลางได้อย่างไรนะคะแล้วเราจะมีภาวะที่จะทำให้ประเทศเนี่ยไม่ต้องเข้าไปสู่ภาวะสงครามได้อย่างไรเรื่องนี้ไม่ใช่หมายความว่ามาริกาเนี่ยจะเป็นผู้รู้และไม่ได้หมายความว่าประชาชนเนี่ยจะเป็นผู้รู้ไม่ได้หมายความว่านะคนทั้งหลายที่เปิด TikTok ขึ้นมาแล้วพูดเนี่ยเขาจะเป็นผู้รู้หรือเขาอาจจะรู้มากกว่านายกก็ได้นะแต่ขณะเดียวกันเราไม่ได้เป็นผู้นำเราไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีเราไม่ได้เป็นรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมกลาหอยเรายังไม่ได้เป็นเลยเข้าใจยังเพราะฉะนั้น เราก็หวังว่าผู้นำเนี่ยจะต้องมีสภาวะผู้นำผู้นำเนี่ยจะต้องมีภาวะที่ให้ผู้ตามเชื่อมั่นได้ผู้นำจะต้องไม่นำประเทศของเรานำไปสู่ภาวะสงครามผู้นำจะต้องไม่ทำให้พวกเราเนี่ยเอาตรงๆเลยนะ ฉันพูดกับพวกเธอตรงๆประเทศเราเนี่ยมีการเข้ามาก่อวินาศกรรมแล้วกี่ครั้ง ประเทศเราเนี่ย มีครั้งหนึ่งอุยกูเข้ามาใช่ไหมแล้วมีครั้งหนึ่งก็มีอะไรเข้ามาใช่ไหมประเทศเราเนี่ยมีคนมาก่อวินาศกรรมแล้วกี่ครั้งถามจริงๆเราจับได้แล้วกี่ครั้งถามจริงๆแล้วประเทศเราเนี่ยคุณก็รู้ใช่ไหมว่าบางคนบางกลุ่มบางรายเนี่ยมานั่งซ่อนตัวอยู่ที่ที่แถวพัทยาก็มีบางคนอยู่แถวภูเก็ตก็มีเป็นใครบ้างก็ไม่รู้คุณเข้าใจปะบางคนเขาเป็นนักท่องเที่ยวแต่เราก็ไม่รู้เขาเป็นใครบ้างก็ไม่รู้เขามีอะไรลึกๆในใจเราก็บ้างก็ไม่รู้ไงเราไม่รู้ไง ขณะเดียวกันประเทศไทยเราเคยก่อเกิดเหตุลักษณะวินาศกรรมเนี่ยหลายรอบนะเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเรา take side และไม่เป็นกลางเรื่องที่ไม่สมควรเกิดขึ้นกับคนไทยมันจะหาเหาใส่หัวไงเข้าใจปะ หาเหาใส่หัวไง มัลลิกาเนี่ยนะอยากจะบอกจริงๆนะใครจะด่าก็ด่านะ นะแล้วก็ใครที่เป็นพวกติ่งเสื้อแดงนะอยากจะด่าไฟมาเลยนะแล้วถ้าเกิดใครที่เป็นเซเลบขึ้นมาด่าฉันนะฉันจะไฟกลับให้ดูเลยไม่ว่าจะเป็นใครนะรัฐมนตรีคนไหนนะจะมาไฟกับฉันนะบอกมาเลยนะนะแล้วก็ไอ้พวกแบบ แม่ยก นายกองทั้งหลายที่เป็นพวกพเนาพนอเศรษฐาพวกพเนาพนอรัฐบาลเสื้อแดงนะถ้าใครจะไฟกับฉันนะถ้าฉันพูดความจริงแล้วคุณคิดจะไฟนะแล้วคิดจะมาทำเหมือนแบบที่เคยทำนะฉันบอกเลยนะ เออฉันบอกเลยนะฉันไม่ยอมนะฉันจะบอกก่อนเลยนะเออเวลาฉันสู้นี่คุณก็เห็นอยู่ว่าฉันสู้ชนะคดีขนาดไหนเออแล้วก็แพ้คดีหนีออกไปเนี่ยฉันสู้มาขนาดไหนนะฉันไม่ยอมนะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องมาไฟฉันพูดความจริงอยู่คุณจะไปเลียกันคุณก็ไปเลียนะที่อื่นคุณจะไปเฉลียกันคุณก็ไปเฉลียที่อื่นแต่ถ้าเกิดฉันพูดความจริงแล้วคุณไม่ยอมพูดแต่คุณจะมานั่งเฉลียอย่างเดียวเนี่ย คนตายไปเนี่ยไอ้ที่สิ่งที่คุณเฉลียไป เนี่ยมันได้อะไรขึ้นมาไหม และพ่อแม่ที่เขาสูญเสียลูกไปเนี่ยคำถามก็คือว่าใครใช้หนี้แทนเขาไอ้คนเฉลียนายกเนี่ยคุณใช้หนี้แทนเขาไหม คุณก็ไม่ได้ไปใช้หนี้แทนเขาใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยขณะเดียวกัน ทางนู้นสามหมื่นคนส่วนคนไทยอยู่ที่นี่เกือบเจ็ดสิบล้านคนฉันถามว่าถ้าเกิดว่าเราไม่เป็นกลางเราไม่มีกุศโลบายในการที่จะมีภาวะการนำประเทศให้อยู่อย่างควรอยู่เป็นอย่างที่ควรเป็นแล้วไม่ศึกษาเรียนรู้ประวัติศาสตร์สงครามโลกครั้งที่หนึ่งสงครามโลกครั้งที่สองมัวแต่ขายหมู่บ้านไม่เคยอ่านตำราประวัติศาสตร์รัชกาลที่ห้ารัชกาลที่หกเนี่ยฉันบอกตรงๆเลยนะ นำพาประเทศไปสู่ความเสียหายและนำพาประชาชนไปอยู่ความเสี่ยงแล้วถ้าเกิดว่ามีคนก่อวินาศกรรมก็ดีมีคนสร้างปัญหาก็ดีมีคนไม่พอใจก็ดีอะไรก็ดีนะต่อกรณีที่เราเนี่ยแสดงภาวะที่ไม่เป็นกลางเนี่ยเมื่อนั้นเนี่ยนะประชาชนสูญเสียอะไรไปเนี่ยผู้นำหนึ่งคนก็รับผิดชอบให้ไม่ได้นะลูกหลานคนไทยตายหนึ่งคนไม่ใช่ว่าคนอย่างนายกรัฐมนตรีจะไปปั้นลูกแทนเขาได้นะ อันนี้พูดตรงๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยฉันจึงอยากจะขออนุญาตพูดอย่างตรงไปตรงมานะว่าคือฉันขอเรียกร้องว่ากระทรวงการต่างประเทศเนี่ยเขาแถลงข่าวเนี่ยแล้วก็เขามีวิธีวิถีที่จะดำเนินการทางการทูตได้อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นฉันมองว่าผู้นำทางการเมืองพรรคเผื่อใครเนี่ยคุณอย่าแสดงอะไรให้เยอะ คุณต้องรู้ว่าอะไรควรพูดอะไรไม่ควรพูดแล้วคุณอย่าแสดงให้เยอะ ผู้นำทางการเมืองเนี่ยคุณปล่อยนักการทูตเข้าไปเรื่องนี้แล้วคุณก็ปล่อยให้กับทางฝ่ายกลาโหมเข้าไปเพราะมันเป็นเรื่องความมั่นคง นะเพราะฉะนั้นคุณต้องให้คนอื่นที่เขามีหน้าที่ได้ทำไม่ใช่ว่าไปชี้นำเขาหมด นะ ขออนุญาตเรียนตรงๆเลยเพราะว่าฉันเห็นนโยบายทางการทูตของท่านนายกรัฐมนตรีแล้วฉันไม่ชอบใจเลยและฉันเห็นนโยบายทางความไม่เป็นกลางของท่านนายกรัฐมนตรีแล้วฉันไม่อุ่นใจเลยแล้วฉันเห็นภาวะการนำของท่านนายกรัฐมนตรีไม่กี่วันเนี่ยฉันก็มีความรู้สึกไม่สบายใจเลย ทำไมล่ะฉันไม่ได้ไปเสือกอะไรกับนายกนะแต่ฉันมีความรู้สึกว่านายกกำลังจะเอาคนไทยไปอยู่ในภาวะสงครามแล้วนายกกำลังจะทำให้ประเทศไทยเสี่ยง ฉันมีความรู้สึกอย่างนั้น นะและสิ่งที่ฉันพูดนี่นะถ้าไม่ใช่นะฉันจะให้รอดูเลยใน future ฉันจะให้ดูเลยรอดูเลยว่ามันใช่ไม่ใช่วันนี้หลายประเทศเนี่ยนะลองไปคิดคำนึงดูซิทำไมเขาไม่ให้ผ่านน่านฟ้า เครื่องบินไปรับแรงงานเนี่ยต้องอ้อม ไปตั้งหลายประเทศอ้อมน่านฟ้าตั้งสิบประเทศเนี่ย ช่วยคิดซิทำไมบางประเทศเขาไม่ให้ผ่านน่านฟ้า ช่วยคิดสิ ฉันอาจจะผิดหรือฉันอาจจะเข้าใจไม่ครบแต่ช่วยอธิบายให้ฉันฟังซีสิ ทำไม บางประเทศเขาไม่ให้ผ่านน่านฟ้าทั้งที่บางประเทศนั้นเนี่ย มีมิตรจิตมิตรใจมีสัมพันธ์ทางการทูตที่ดีกับไทยด้วยซ้ำทำไมเขาไม่ให้ผ่านน่านฟ้า
เป็นเพราะท่าทีของผู้นำหรือเปล่าท่าทีนายกควรจะต้องปรับปรุงไหม ถ้านายกมีแต่เต็มไปด้วยความอีโก้อยู่อย่างนี้อัตราตัวเองก็สูงเฉียดเท่ากับความสูงของตัวเองแบบนี้ฉันว่าประเทศชาติจะพึ่งพาท่านไม่ได้และจะพาไปสู่ความหายนะด้วย โอ้ยฉันปวดหัว ฉันพูดตรงๆเมื่อก่อนเนี่ยฉันมีความรู้สึกว่า นายกที่ฉันมีความรู้สึกปวดเศียรเวียนหัวที่สุดเนี่ยก็คือนายกยิ่งลักษณ์ ที่ไหนได้ ขั้นไปเพียงนายกประยุทธ์เพียงคนเดียวมาถึงนายกเศรษฐาหัวฉันจะปวดอีกแล้วฉันนึกว่าจะเก่งฉันนึกว่าจะ ไอ คิว ดีฉันนึกว่าจะมี skill ทักษะฉันนึกว่าจะมีภาษาทางการทูตนี่ปรากฏว่าอะไร ออกมาปุ๊บเคลมผลงานบอกว่าตอนนี้ได้ใช้ connection ส่วนตัวประสานกับบริษัทเอกชนที่อินเดียเพื่อที่จะให้ขนคนไทยกลับโอเคขอบคุณนะท่านนายกที่ใช้ connection ส่วนตัวแต่ connection ส่วนตัวของท่านช่วยได้กี่คน ช่วยพูดดิว่าช่วยได้กี่คน กองทัพอากาศไปเนี่ยช่วยทีเดียวหนึ่งร้อยสามสิบคนถามว่า connection ส่วนตัวท่านบริษัทเอกชนเนี่ยนะเขาจะขนคนช่วยท่านเนี่ยได้กี่คน connection ส่วนตัวท่านเนี่ย ฮะฉันถามจริงๆภาวะการเป็นผู้นำประเทศเนี่ยครมรอบนี้ต้องนั่งสุมหัวคิดจนหัวแตกเลยต้องทำยังไง นะไม่ใช่ใช้ connection ส่วนตัวที่มีเท่ากับหางอื่นเนี่ยนะไปช่วย โอเค ก็รู้สึกดีที่ว่าใช้ connection ส่วนตัวแต่ถามว่าภาวะที่ท่านเนี่ยไม่ใช่เป็นเจ้าของบริษัทหนึ่งบริษัท แล้วบริษัทท่านถ้าเทียบกับบริษัทชั้นนำของโลกเนี่ยนะขอโทษนะบริษัทท่านเนี่ยนะถึงแม้ท่านจะหมื่นล้านก็ตามแต่บริษัทท่านเนี่ยมันขี้ปติ๋วนิดเดียวถ้าเทียบกับบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับโลกเข้าใจป่ะเรารวยแต่ว่าเรารวยก็ยังไม่พอหรอกเข้าใจป่ะแต่ว่าณเวลานี้ลืมเรื่อง connection บริษัทฉันได้แล้วมันไม่ได้ช่วยอะไรได้มากณเวลานี้ท่านต้องมีภาวะการนำคณะรัฐมนตรีทั้งหมดท่านต้องมีภาวะการนำรัฐบาลของเราตอนนี้ท่านต้องเป็นผู้นำประเทศในการที่จะคิดหาวิธีไม่ใช่คิดแค่รอเครื่องบินบินเข้าบินออกได้ครั้งละร้อยสามสิบแต่คนมีสามหมื่นเมื่อไรจะหมดเมื่อไรจะอพยพหมดนะแล้วเนี่ยปาเลสไตน์เขาหนีกันเป็นล้านคนออกช่องธรรมชาติกันหมดแล้วส่วนคนไทยออกไปทางไหนอยู่ที่ประเทศใดท่านประกาศไปสิประกาศไปว่าคนไทยไม่ว่าจะมีพาสปอร์ตหรือไม่มีพาสปอร์ตขอให้พูดภาษาไทยร้องเพลงชาติไทยได้ให้ไปรวมตัวกันอยู่ที่สนามบินทุกๆชาติไปแล้วก็ให้ไปแสดงแสดงตัวต่อเจ้าหน้าที่นะที่สนามบินนั้นๆว่าคุณเป็นคนไทยที่หนีสงครามมาเพื่อให้เจ้าหน้าที่สนามบินนั้นๆประสานกับการทูตนักการทูตของเราซึ่งอยู่ในประเทศนั้นๆและเวลานี้ทูตทหารของพวกเราก็อยู่ในเกือบจะทุกประเทศทูตของเราก็อยู่เกือบจะทุกประเทศทูตแรงงานก็มีทูตพาณิชย์ทูตเกษตรมีหมดเลยก็ต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือจากนั้นปุ๊บเนี่ยขึ้นการบินตรงไหนได้ก็ขึ้นกลับมาไม่ใช่มีแค่สายการบินสัญชาติไทยเท่านั้นไม่ใช่มีแค่การบินไทยนกแอร์อยู่สองสามลำเท่านั้นสองสามสองสามบริษัทเท่านั้นสองสามบริษัทมันไปครบหรือเปล่าล่ะทั้งอาหรับอ่ะแล้วถ้าเกิดว่าคนไทยของเราจำนวนหนึ่งหนีออกไปพร้อมกันกับทางกลุ่มบรรดาผู้ที่หนีภัยสงครามหนีออกไปพร้อมปาเลสไตน์หรือหนีออกไปพร้อมกับชาวอิสราเอลไม่ได้หนีออกมาพร้อมกับกลุ่มคนไทยแล้วก็ไม่ได้มีช่องทางในการที่จะติดต่อโทรศัพท์ก็ติดต่อไม่ได้สมมติว่าหายไปหมดระเบิดลงเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องหนีไปกับคนอิสราเอลหรือหนีไปกับกลุ่มคนเยอะๆถูกไหมทีนี้เขาหนีไปแล้วเขาอยู่ที่ไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ประกาศไปสิเพื่ออะไรเพื่ออะไรรู้ไหมท่านเพื่อคนที่เขาจะได้ช่วยเนี่ยเขาจะได้รู้ว่านะไอ้ค่าเครื่องบินก็ดีอะไรก็ดีมีผู้รับผิดชอบใครรับผิดชอบรัฐบาลไทยรับผิดชอบทุกเม็ดทุกบาทไปอนุมัติเลยครมที่จะถึงเนี่ยนี่ถ้าเกิดฉันเป็นเลขานุการนายกรัฐมนตรีฉันจะเอาวาระนี้เป็นวาระแรกตั้งแต่แปดโมงครึ่งประชุมปุ๊บคิดกันหัวแตกไอ้เรื่องอื่นอย่าเพิ่งเอาเข้าครมวางไว้ก่อนดิจิตอลวางไว้ก่อนสปกวางไว้ก่อนนะ เมืองฝายเขื่อนอ่างวางไว้ก่อนอะไรก็วางไว้ก่อน ครึ่งเช้าแรกเนี่ยคิดกันเรื่องที่จะวางแผนคิดอนุมัติงบประมาณในการที่จะเป็นค่าเครื่องบิน ทุกลำที่คนไทยไปอยู่ในทุกประเทศ ถ้าเกิดเขาอยู่ถ้าเกิดคนไทยหนีไปทางซีเรียเขาก็ต้องไปกองกันที่ซีเรียถูกไหมถ้าเกิดเขาหนีไปทางอียิปต์เขาก็ต้องกองกันที่สนามบินอียิปต์ใช่ไหมไคโรทูตไคโรก็ต้องไปถ้าเกิดเขาหนีแล้วก็ปรากฏว่าขึ้นคาราวานไปกองกันอยู่ที่ซาอุทูตเจด้าก็ต้องไปช่วยดูใช่ไหมและทีนี้เนี่ยจากซาอุเนี่ยมันมีเครื่องบินอะไรบ้างถ้าเกิดไม่มีการบินไทยแล้วมันมีการบินอื่นไหมแล้วถ้าเกิดเขาไม่รอการบินไทยเขาขึ้นการบินอื่นมาได้ไหมแล้วขึ้นการบินอื่นเสร็จปุ๊บมันมีชื่อสกุลลุนช่องอยู่ใน flight ตั๋วการบินถูกไหมแล้วเขาเคลมกับใครคุณก็ประกาศไปสิว่าให้เคลมแค่นั้นแหละคนมันก็จะปลอดภัยต่างคนต่างกลับมาแล้วเวลาใครกลับมาแล้วนะคุณก็ให้รายงานตัวที่การท่าอากาศยานคุณก็แจ้งไปประกาศเป็นเรื่องเป็นราวฉันก็รู้ว่าคุณเก่งแต่ฉันมีความรู้สึกว่าไอ้คนเก่งๆมากองรวมตัวกันเป็นอีโก้เลยคนเก่งคนเก่งคนเก่งมากองรวมกันกลายเป็นอีโก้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  แล้วก็ลงให้ใครไม่ได้ แล้วปรากฏว่าพอพูดผิดก็ไม่ยอมแก้ พอนำผิดก็ไม่ยอมลง ไอ้พวกนี้เข้าป่าเข้าดงกันเยอะแล้ว นะฉันพูดตรงๆเลยจะด่าก็ด่าด่ามาเลยฉันไม่สนใจใครทั้งนั้นแหละ ถ้าเกิดฉันพูดความจริงแล้วจะนั่งด่าแล้วก็ถ้าเกิดนี่เสียงที่ไม่อยากได้ยินคือเสียงแบบนี้แหละท่านนายกรู้ใช่ไหมเสียงที่ไม่อยากได้ยินคือเสียงสวรรค์เพราะฉะนั้นฉันคือเสียงสวรรค์ของรัฐบาลชุดนี้ไม่มีใครกล้าพูดคุณหรอกเอออันเนื่องมาจากที่ฉันกล้าพูดเพราะฉันเคยไฟกับนายกยิ่งลักษณ์มาแล้วฉันก็เลยไม่ได้กลัวนายกเศรษฐามันจะกี่ข้อกี่ขดเชียวละนายกเศรษฐากับนายกยิ่งลักษณ์มันจะยิ่งหย่อนไปกว่ากันแค่ไหนกันเชียวก็นอมินีของชั้นสิบสี่ทั้งนั้นแหละ คนอื่นเขาไม่กล้าไฟกับคุณหรอก เพราะว่ากี่คนกี่คนเขาก็รู้จักคุณอยู่ว่าคุณมันแค่ไหนกัน บางทีเนี่ยคุณก็เป็นคนที่จิตใจไม่ใช่ว่าจะใจดี ส่วนจะใจร้ายหรือไม่ฉันก็ขี้เกียจจะพูดนะแต่คุณไม่ได้เป็นคนใจดีถ้าเกิดคุณเป็นคนใจดีสิบบาทยี่สิบบาทที่ข้ามคลองพระโขนงคุณจะเก็บเหรอนี่คุณก็เก็บไปไม่ใช่เหรอสิบบาทยี่สิบบาทคุณยังเก็บเลยแล้วคุณจะมาช่วยประชาชนยังไงล่ะคุณเก็บสิบบาทยี่สิบบาทถนนข้ามคลองคุณสร้าง คอมคลองสาธารณะแล้วคุณก็เก็บตังค์เขาอะ แล้วตรงไหนใจดีก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องพวกนี้เนี่ยนะถ้าเกิดคนอื่นเขาไม่รู้เท่าทันคุณแต่บังเอิญฉันรู้เท่าทันใคร อันนี้ฉันก็ต้อง ยอมรับแล้วก็อย่ามายัดเยียดว่าฉันเป็นเจ้าแม่ด้อมส้มนะกูไม่ใช่ โอเคนะแล้วก็อย่ามายัดเยียดว่าฉันเนี่ยนะเป็นแม่ยกพิธานะซึ่งฉันก็ไม่ใช่ซึ่งคุณก็อย่ามายัดเยียดว่าฉันเป็นติ่งส้มซึ่งเอาแต่ในการที่จะมาโจมตีคุณซึ่งฉันก็ไม่ใช่อันไหนที่มันโอเคฉันก็เชียร์อันไหนที่มันไม่โอเคฉันก็ไม่โอเคก็แค่นั้นเองฉันไม่ใช่ติ่งส้มโอเคนะเออ จบไปบางคนก็ชอบจัดพวกให้ฉันที่พวกเสื้อแดงชอบจัดพวก ตอนนี้จัดพวกไม่ถูกเลยทำไมล่ะตอนนี้นะ ไอ้พวกเสื้อแดงที่ไปเชียร์พวกเสื้อส้ม คุณก็ยัดเยียดให้เขาเป็นพวกเสื้อส้มเฟสสอง ใช่ไหมและอีพวกเสื้อส้มนะที่ไปอยู่กับกลุ่มเสื้อแดงพวกคุณก็ไปยัดเยียดให้เขาว่าเป็นพวกเสื้อแดงเฟสสองใช่ไหมเสร็จแล้วปุ๊บพอพวกเสื้อส้มไปเห็นด้วยนะกับพวก ฉันคุณก็หาว่าพวกเสื้อส้มเป็นพวกสลิ่มเฟสสองเสร็จแล้วพอพวกเสื้อแดงนะมาเอิญมานั่งเห็นด้วยกับพวกฉันไอ้พวกเสื้อส้มก็หาว่าไอ้พวกเสื้อแดงเหล่านั้นก็เป็นสลิ่มเฟสสองตอนนี้กูปวดหัวหัวจะปวดพวกกูเยอะไปหมดแล้วตอนนี้ ทั้งสลิ่มเฟสสองทั้งเสื้อแดงเฟสสามมาหมดเพราะฉะนั้นอย่ายัดเยียดพวกให้กันเข้าใจยังแล้วเห็นหรือยังในสงครามเนี่ย คุณเห็นหรือยังเห็นอะไรคะดรมาริกาก็คุณเห็นสงครามหรือยังปาเลสไตน์ กับอิสราเอล เพียงแค่นับถือศาสนาไม่เหมือนกันก็ไฟกันมาเป็นพันพันปี พันพันปีเสร็จแล้วเสร็จแล้วคำถามก็คือเมื่อเกิดสงครามผู้นำ นำพาไปในสิ่ง ที่ทำให้เกิดภาวะสงคราม คำถามก่อนนะ แล้วใครชนะ ปาเลสไตน์ชนะมั้งไม่ชนะอิสราเอลชนะมั้งก็ไม่ชนะ มันจะไปชนะได้ยังไงในเมื่อคนทั้งสองฝ่ายต่างตาย คนทั้งสองประเทศต่างก็ต้องอพยพ มันไม่ชนะสิต่างคนต่างแพ้ คำถามก็คือว่า กรณีที่ต่างคนต่างแพ้เป็นเพราะอะไรเป็นเพราะผู้นำประเทศไหมตอนนี้เนี่ยปรากฏว่าอะไรรู้ไหมบางเหตุการณ์ในบางเมืองสส ท่านหนึ่งของประเทศอิสราเอลซึ่งเป็นยิวเข้าไปโรงพยาบาล โดนประชาชนอิสราเอลนั่นแหละไล่ ไล่อะไรไล่สสของตัวเอง โดยโดยกล่าวว่าชี้หน้าสสหญิงคนนั้นเลยชี้หน้าชี้หน้าว่า ยู นำพาประเทศไปสู่สงครามยูนำพาประเทศไปสู่การสู้รบยูนำพาประเทศไปสู่ความอับจนยูนำพาประเทศให้ประชาชนต้องลำบากยูอย่าเข้าโรงพยาบาลเขาชี้หน้าอย่างนี้เลย ประชาชน ชาวอิสราเอลด้วยกันชี้หน้าสสอิสราเอลว่าเป็นสสของรัฐบาล ไม่ทัดทานผู้นำของตัวเอง ปล่อยให้ผู้นำพาประเทศไปสู่ภาวะสงครามแล้วทุกคนก็ต้อง ไม่มีใครชนะและประชาชนก็ต้องล้มหายตายจาก นั่นคือทั้งสองประเทศที่เขากำลังไฟกันด้วยเรื่องนี้ ตัดกลับมาที่ประเทศไทยวันนี้นอกจากเราจะต้องช่วยแรงงานประเทศไทยกลับมาทุกชีวิตไม่ใช่หาบสับหาบศพกลับมา เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องจี้ที่ใครเราไม่มีอำนาจเราก็ต้องจี้ที่ผู้มีอำนาจซึ่งคือใครซึ่งก็คือรัฐบาล และถ้าเกิดรัฐบาลนะไม่มีความรู้รัฐบาลกำลังฝึกงานรัฐมนตรีไม่มีความรู้กำลังฝึกงานคำถามก็คือกว่าเขาจะเรียนรู้งานนี่ประชาชนตายกันหมดเลย เพราะฉะนั้นอันนี้เราก็ต้องช่วยกันพูดนี่แหละสิ่งที่จะต้องช่วยกันพูด ไม่ใช่ให้ประชาชนมานั่งไฟกันเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตมานั่งหยุมหัวกันแทนนายกรัฐมนตรีทั้งที่รัฐมนตรีกับนายกรัฐมนตรีชี้แจงไม่ได้ก็เลยจะให้ประชาชนมานั่งหยุมหัวกันแทนตัวเองอันนั้นไม่ใช่ไม่ถูกต้องไปปลุกระดมให้ประชาชนหยุมหัวกันด้วยเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตไม่ถูกต้องไม่ถูกต้องแต่ณเวลานี้ประชาชนต้องให้ข้อมูลและกระทุ้งไปที่รัฐบาลให้ช่วยคนไทยกลับมาให้ได้อันนี้หลักก่อน priority แรกคือนโยบายและสิ่งที่ไม่ได้อยู่ในนโยบายนั่นก็คือสงครามไม่ได้อยู่ในนโยบายฉันเข้าใจมันจะไปอยู่ในนโยบายได้ยังไงล่ะนโยบายของพวกคุณยังเห็นด้วยกับพวกเสื้อส้มอยู่เลยเรื่องเรื่องไม่ต้องมีเกณฑ์ทหารแล้วก็รับสมัครทหารโดยมีการสมัครใจอ่ะจนป่านจนป่านนี้พอเห็นสงครามอิสราเอลเห็นสงครามปาเลสไตน์คุณคิดว่าชายไทยที่ไหนจะนั่งสมัครใจไปเป็นทหารก่อนทำไมก็มันก็กลัวเหมือนอิสราเอลเกณฑ์กันไปก็ไปตายเกณฑ์กันไปก็ไปตายโดนระเบิดทีก็ตุ้มตายหมดเลยหมดทั้งทั้งรถอ่ะเพราะฉะนั้นหลังจากนี้นี่ก็ไม่ต้องเกณฑ์แค่ชายไทยแล้วเกณฑ์ใครอ่ะเกณฑ์ทั้งกระเทยเกณฑ์ทั้งผู้หญิงนั่นแหละเออรอดอนี่เรียนทั้งผู้หญิงเรียนทั้งผู้ชายมาถ้าอย่างนั้นก็เกณฑ์ทั้งผู้ชายเกณฑ์ทั้งกระเทยเกณฑ์ทั้งผู้หญิงนั่นแหละถ้าเกิดผู้ชายไหนไม่อยากเป็นทหารเกณฑ์ก็เกณฑ์ผู้หญิงไปก็แล้วกันทำไมอ้าวก็ผู้ชายมันไม่อยากเป็นแต่ผู้หญิงอยากเป็นก็มีทำไมอ่ะเออผู้หญิงก็อาจจะอยากเป็นผู้หญิงก็อาจจะอยากไปก็ดูอิสราเอลสิผู้หญิงเป็นทหารเพียบเลยสวยๆทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดผู้ชายไม่อยากเกณฑ์ทหารมึงก็นั่งแบกแบกจอบแบกเสียมไปอ่ะมึงก็นั่งทำมาหากินช่วยพ่อช่วยแม่ไปอ่ะถ้างั้นผู้หญิงไปเป็นทหารกันไปพวกเราไปไปเป็นทหารกันเป็นไงล่ะประเทศจะเอาอย่างนั้นเลยไหมไม่อยากเป็นทหารอืมสมัครใจถ้าอย่างนั้นเอาผู้หญิงได้ไหมเปิดให้ผู้หญิงสมัครใจไปเป็นทหารก็ไปกันเอาไหมเอาไปเลยเพราะฉะนั้นสมัยนี้เท่าเทียมสิทธิและเสรีภาพผู้หญิงผู้ชายเท่ากันอืมก็เท่ากันนี่เปิดสิถ้างั้นเปิดเลยเอาทหารเกณฑ์งานในครัวงานในครัวก็ใช้ทหารเกณฑ์หญิงงานพยาบาลงานพยาบาลก็ใช้ทหารเกณฑ์หญิงงานรักษาแผลงานรักษาแผลงานอยู่เบื้องหลังของกองทัพอะไรต่างๆงานไหนที่มันเป็นงานสไตล์ผู้หญิงทำได้ใช่ไหมเออ ยกเว้นงานขัดรองเท้ากับงานขัดส้วมผู้พันเนี่ยอันนั้นไม่ต้อง อันนั้นก็ผู้พันก็หาคนใช้เอาเองไม่ใช่ไปใช้ทหารเกณฑ์ โอเคนะ อย่าให้รู้นะว่าใช้ทหารเกณฑ์ไปขัดส้วมให้เมียน้อยอ่ะ รู้แล้วจะยังไงดรมาริการู้แล้วเดี๋ยวกูก็จะได้พูดอยู่เนี่ยกูไม่นั่งพูดตรงนี้หรอก พูดตรงนั้นกูจะต้องพูดถึงผู้บัญชาการทหารบกเลย ไม่มีเขาไม่ทำอย่างนั้นกัน นะ เขาไม่ทำอย่างนั้นกันสมัยนี้เขาไม่ทำอย่างนั้นกันเพราะว่าแรงงานพม่าจ้างเดือนละหมื่นสองเองเดือนละหมื่นบาทแบ่งเงินเดือนมานิดนึง นะ เออ อ่ะจบไปทีนี้ อันนี้เรื่องแรกที่มาริกาอยากจะพูดนะฮะทุกคน อยากจะพูด